สวัสดีอย่างเป็นทางการอยุธยาบอดี้สแลมครับผม การ การมีลูกสองแล้วก็มาเล่นคอนเสิร์ตมันเหนื่อยแบบนี้นี่เองครับผม อยากรู้วันนี้ใครหนีลูกมาเที่ยวบ้าง ขอฟังเสียงคนหนีลูกมาเที่ยวหน่อยแล้ว ใครหนีแฟนมาเที่ยวส่งเสียงหน่อยแล้ว หนูหนูไม่ได้หนีค่ะหนูส่งแฟนหนูกลับไปแล้วแล้วหนูค่อยออกมา ชวนมาแล้วมันไม่ยอมออกมากับหนูหนูเลยต้องออกมากับเพื่อน แฟนหนูบอกว่าแฟนหนูไม่ชอบดอกบอดี้สแลม หนูก็เลยต้องมากับเพื่อนสาวของหนู
ชอบได้ไงหนูรักเลย
หนุ่มๆอยุธยาส่งเสียงมาแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณวันนี้ที่ หลายๆคนตั้งใจออกจากข้างหน้าฮะข้างหน้าฮะ ข้างหน้าฮะ เอ่อ นักร้องกำลังพูดอยู่ตั้งใจฟังนิดหนึ่งครับผม ขอบคุณมาก ขอบคุณที่หลายคนตั้งใจออกจากบ้านมาเชียร์พวกเราบอดี้สแลมโดยเฉพาะในคืนวันนี้ครับผมขอบคุณมากครับ ทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่เป็นวันหยุด ทั้งทั้งที่ทุกคนมีหลายๆที่ให้ทุกคนได้ไป รื่นเริงสนุกสนานฉลอง ในวันหยุดที่ทุกคนทำงานเหนื่อยมาทั้งปีแต่ทุกคนเลือกที่จะมาอยู่ตรงนี้มาเชียร์พวกเราบอดี้สแลมตรงนี้ไม่มีอยุธยาไม่มีบอดี้สแลมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณครับผม ฉะนั้น ฉะนั้น ขอตอบแทนความความขอบคุณ ของทุกคนด้วยการอนุญาตให้ขอเพลงนอกสคริปต์ได้หนึ่งเพลงถ้วน อยุธยาอยากฟังเพลงไหนจากบอดี้สแลมบ้าง อะไรนะ งมงาย แก๊งแก๊งเสื้อเธอนั่นอะไรนะ อากาศเหรอ อากาศ ยาพิษเล่นอยู่แล้วยาพิษเล่นอยู่แล้วไม่ต้องขอ ฮะ คิดฮอดก็เล่นอยู่แล้วไม่ต้องขอ
เรียมเยอะมาอากาศอ่ะ
อะไรนะ อุ้ยอุ้ยเพลงนี้น่าสนใจเพลงนี้น่าสนใจเปราะบาง เปราะบางนี่ไม่ได้ร้องนานมากเลยนะ
ไปทางมาก่อนเรา อากาศ
เอาอะไรดีหนึ่งเพลง งมงายอากาศหรือเปราะบางดี
อากาศอากาศอากาศ บัวลอยบัวลอย
อันนี้ไม่โทษโทษผมไม่ได้ครับพี่เป็นคนเลือกครับผม
อากาศพี่ตูน อากาศอากาศ
หนึ่งเพลงถ้วนที่ออกในวันนี้
งมงายงมงาย อากาศอากาศ อากาศ
เนิ่นนานเท่าไรไม่รู้ที่รอเธอ ฉันจำไม่ได้ ที่จำได้ดีคือฉันมีเพียงเธอ แม้นานสักแค่ไหน เธออยู่ที่ใดยังรักกันไหมฉันไม่รู้ แต่ที่รู้คือฉันนั้นยังไม่เปลี่ยนใจ ยังอยู่ตรงนี้ถึงแม้จะเหงาและเดียวดาย ไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันจะยังรักเธอ ไม่ว่าเธอกับฉันวันนี้จะอยู่แสนไกล ก็ยังจะ รอยังมีความหวังยังคงไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าใครจะมองว่าฉันงมงาย ฉันก็ยังเหมือนเดิม คนเราต่อให้รัก เพียงใด จะรักจะเป็นจะตายก็คงไม่สำคัญ เมื่อปลายทางเราต้องแยกจากกัน ไม่เหมือนยาม